อันนี้ก็เป็นอาคารอีกฝั่งหนึ่งครับ ทางด้านทิศเหนือนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลายเป็นอาคารร้างนะครับ ซึ่งฝ่ายปกครองตำบลหนองแฝกร่วมกับสภ.สารภีเทศบาลตำบลหนองแฝกได้ตรวจสอบนะครับ ซึ่งมีความสกปรกรกมากนะครับ พื้นที่ไม่เหมาะกับการเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ เพราะฉะนั้นทางเทศบาลร่วมกับอำเภอสารภี ก็ได้ขอยกเลิกการใช้อาคารไป เพราะไม่ถูกสุขลักษณะนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่อาบน้ำรวมนะครับ นี่ห้องน้ำครับผม ครับ
พวกนี้มันมาเป็นทีมครับ
เทศบาลก็จะได้ดำเนินการระงับใช้อาคารเพื่อตรวจสอบทำความสะอาด และให้คณะกรรมการมาตรวจสอบในการใช้อาคารอีกทีนะครับ